สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะไปเบิ่งตัวเองอยู่ในช่องอ่าลำเพลิน Official น้ำเด้อค่ะ
เออแล้วเพิ่นเอาไปเจอ
สาวหน่อยไหมค่ะ
ครับ ฮะ
เพิ่นนี่
ค่ะ
นี่นี่
เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำ
เพราะว่าข่อยเคยเห็นน่ะคล้ายๆ
เออ เรียนสกาวเรียนนี่ล่ะ
กันนี่เลยค่ะ อันมาล่ำอยู่วังใดๆนี่
เออ
ข่อยว่าข่อยเคยเห็นอยู่เพราะข่อยเคยเข้าไปเบิ่งใน
ไปแล้วไปแล้วพุ่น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 มักเจ้าเว้ย
อย่าว่าอย่าว่าต่างคนต่างอันเบิ่งกันเด้อ
ยูทูบ
ไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นรอกันรอกัน
เพราะเขาอันพักวงเป็นเนาะ
แม่นค่ะ
ช่วยกันเล่าเนี่ยโอ้ยข่อยก็ว่าอยู่
เป็นไปกัน
ข่อยว่าคือคนเคยเห็นข่อยก็หน้าคุ้นๆ
เจ้าเราหมอลำ อือ
เอิมเบิร์ด
พวกมันนี่
แม่นค่ะ อุ้ยพุ่นเด้อันนั้นสิว่าจังไดป๊าดตาสั่งแท้
แม่ครับแม่ฝากใจครับ
ติอุ้ย
แม่ฟ้าใจ
ตาฮักเนาะเฮ็ดตุกปุกอยู่
กับกับเบิ่งเบิ่งเรื่อยเบิ่งซุช่องล่ะ
เออเบิ่งเบิ่ง
<laughs> ตระกูลลำเพลิน Official
แม่น เบิ่งอยู่พอการใช้เบิ่งอันนี้นะยังเคยเห็นเลย
<laughs> ก็พักวงก็พากันไปดำนาสามมื้อก็เลยขึ้นมาเมื่อย
นาย
นี่คือ พักก่อน
เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะว่า
<laughs> จ้ะ จ้ะ ป๊าดโดนแล้วเนาะ ดำเอาข้าวปลูกซื่อๆดอกค่ะ
ข่อยก็ว่าหน้าข่อยคุ้นๆอยู่ข่อยก็เห็น
เอาจังที่จังไหนนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็น เอฟ ซี เจ้าเจ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่นเอา
<laughs> ต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี กันเตี๋ย
เอามาก่อนเลยค่ะ
กันไปมาลูกเจ้าของคนอยู่อยู่ไป
โอ้ข่อยก็ว่าหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆอยู่เคยเห็นนะ
ไปแม่ลูก
ไปมาลูกอีหลาไปป้อนเพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่บ่ย่านดอกไปป้อน
ยูทูบอยู่ มาเถอะ
มาลูกมา
ไปไปป้อนแล้ว
ไป
เอาจ้ามาเร็ว
ยายเราอยู่นี่แหม
ดีเร็วมาดีก่อน
เอาไป
เข้ามาเลยค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
สวย
อุ้ยปุ่นน่ะเห็นบ่
นั่นเห็นบ่โอ้
น้องสวัสดีค่ะอยู่พุ่น
ย เห็นบ่อุบลสวัสดี
เร็ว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 เออ
ดีกันสวย
ค่ะเห็นบ่
เดี๋ยวขอถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
เอ อเอาเลยเอาเลย
เอา โอ้มาดีสวย
กล้วย บักแตงโมเด้เอ้า
เอ อ เอาไปเลย
เออ
ย่าน
ตาย่านเนาะ
เอาให้ลูกเอาให้แบบนั้นละ
เย็บ
เอาไหมเอาว่างันละ
หลายเนี่ยเขาอีกก็ได้กับของคนอยู่อยู่
เอามาให้ใกล้ๆแล้วลูก
เออ
เออ
เออโอ้ย
ยื
เออป่า
ยื
เอ้ยตาสั่งเนาะ
ห้องไหว้ๆเลยใช่
แล้วรับไอ้เสียง
จ้าจ้าเร็ว
จ้า
โบกโบกกันโบกกันโบก จะพึ่งให้ลูกโบกโบก มามามาโบก
ไปเอาไปเอาไปเร็วๆ
โบก โบกแม่โบกโบกลุงโบกโบกโบก
สวัสดีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี
ก็ยังว่ามือนั่นอัน
โอ้ยวันนี้มาพอคนดัง
<laughs> มือนั่นอัน
คนดังในสาวน้อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
แก้มสกาวเดือนค่ะนะคะ
อ๋อ แก้มสกาวเดือนแม่ค่ายกัน
พายายมาอัน
แม่ค่ายกับโมฮู้เนาะอุ้ยหน้าคุ้นคุ้นคือคนเคยเห็นบ่แม่นหยังเคยเห็นน้ำมัน ยูทูบ
อย่ามาแกเลยเอาเอาเหมือนเลย
เอาเข้าไปใกล้เลยค่ะ
บ่เคยเห็นตัวจริงกัน
ถือคุกมาเลย
บ่ดอกกับมื้อนั้นก็พากันนั่น
ถือผู้ไปรอดลูกถือไปเลย
มาล่ำอยู่นี่นะคะวัดบันตะกลางนี่
แมนมาล่ำอยู่นี่นะ
คนบ่ถึง
มาไหมมาถ่ายรูปมาใกล้ๆมา
บ่ย่าน
ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
อะไร
มามาพอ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 อยู่ใกล้ๆนี่มา
บ่
ไปไป
บ่เป็นหยังดอกเข้าไปเลย
<laughs>
เอา
กระทั่งย้าน
จับจับจับน้องน้ำจับจับพี่น้ำ
เอายิ้มดี
อยู่ใกล้ๆกันนี่เองเนาะอยู่อันนั้นอยู่ไสก่อน
จ้ะ อยู่ปทุมรัฐนี่ค่ะ
ลืมเจ้าน่ะอยู่ปทุมรัฐนี่
จ้ะ
เออไปแล้ว
มื้อนั้นเตยล่าอั่นได้ไปเต้นหน้าเวทีบ่
ไป
ไป
เออก็นี่ล่ะหนูบ่มีคนถือกล้องให้ข้อยก็บ่
สามตัวสี่ตัว
เออ
ได้หยังนำเขา
ไปหลายอยู่ไปสามเชือก
เออไป
สี่เชือกวะ
สามสี่เชือกแต่อันนั้น
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นให้ไปใส่บาตรให้ให้ใส่บาตรพาใหม่นะ
<laughs> มีแต่ยายไลผู้เดียวได้คลิป
อืม
บ่มีได้หยัง
เราบ่ได้ขึ้นเตยล่านำเขาเนาะ
เออ
เราได้สามคลิปสี่คลิปพู้นน่ะ
มีหน้าที่ได้กินอย่างเดียวแล้ว
เออได้กินอย่างเดียวแล้วมันไม่แบบนี้
อืม
นี่นี่หน้าที่เรา
โอ้ดีใจดีใจ
ตีตายอย่างเดียว
ไป
<laughs>
ของเรา
เอฟ ซี อุ้มก็เป็นอัน เอฟ ซี สาวน้อยหลายอยู่หลายคนอยู่
จ้ะเฮ้ยแต่ซัง
เอฟ ซี น้องช้าง
เอ้ยได้เสือพอกันใช่ให้ก็เสืออุ้งอิงก็เสือแต่พอกันใช่เลย
แม่บุ๋ม
นั่นเด้มันมีเสื้ออันนั้นแหมเอาเสื้อสีน้ำเงินมาให้เลาแหน่เป็นหยังอ้วน
แม่ผมแม่ผมมันอะไร
เออเอาเสียมาฝากแม่
เบอร์ L เออ
เออเออเสือเสือเอาเสืออุ้มให้นะไปอยู่หมดแล้วเจ้าเดี๋ยวกินก่อน
อืม
อืมอืมอืม
มีของมาฝากหลายอย่างมีทั้งผลไม้มีทั้งกล้วยมีทั้งแตงแตงโมก็มีกล้วยก็มี
อือลาปากแล้วเรา
แซ่บ
<laughs> คู่เดียวกินผู้เดียวเลยโอ้ยไปปากบ่ตีเลยเขาอิหยังก่อน
เพิ่น
แม่ฟ้าใสเด
อยู่ปทุมรัฐเนี่ยบ้านนี้ยังครับ
เออ อยู่บ้านโคทงค่ะโคทงสะบัวนี่แหม
นี่แม่ฝากนี่เตานี่แม่
ตรงสาบัว
จ้ะ
หอดมันเตา
นี่ลัดบ้านแมงเต่าไปนี่ขวมไปนี่ก็แม่นบ้านเลยค่ะ
เมืองเก่า อยู่ผมอยู่อยู่
อ๋อ
ตรง
แต่กี้น่ะเพิ่นไปบุญบั้งไฟดีๆเด้แต่กี้
หัวตรง
บุญบั้งไฟบ้านแมง
ไปผมก็ไปครับ
บุญไฟปทุมรัฐ
เต่า
เอาเอานั่น
ทุกรัฐก็ไป
โอ้
อ๋อแม่งเต๋าก็ไปปทุมรัฐก็ไปเนี่
เป็นเสี่ยเสี่ยสาวน้อยค่ะเสี่ยรถแห่โต
ยได้เสื้อมาฝากด้วยนะคะ อ่า
รุ่นเก่า
จ้า
โอ๊ยก็อยากได้นำเขา
อีหลายได้เสื้อให้กันเต
หลาใส่บ่ได้ดอกลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่อุ่นเราเสียอันนั้นเสียอุ้มบุญ
ตามลมนี่นั่น
เออเนาะ
มาฝาก
เออ
เอาใส่เอาใส่เอสเด้อเจ้า
ไม่ได้จ้ะ
เอาใส่เอสเด้ออยู่ในลัง
เออไปแล้วบ่ล้างปาดบักแตงโมมาให้เลาแหน่คือจั่งใด เอฟ ซี ผู้พามานำ
บ่จักฮอดมีตังค์
หนูก็ <laughs> หนูก็โดนๆจั่งได้เบิ่งเทื่อหนึ่งแต่ว่าถามว่ารู้รู้จักเบิดเขาเจ้าในนี้
ยายยายเราหูเด้เราคน
โอ้โหจัง
ว่า
เราเบิ่ง
ใด
เป็นตาซังหลาย
ประจำ
บัวบาน
เออพูดนะ
บัวบานอุ้มบุญ
พูดหูหมด
เออแล้วก็มิงมงคลแล้วก็ดาวมงคล
พูด
เนี่ย
เอฟ ซีอุ้ม
รู้จักเบิดซุเสียก
เออ
แม่ขายน่ะก็ เอฟ ซี หมอลำคือกัน เอฟ ซี สาวหน่อยเบิ่งจนตาแข็งกันช่วงนี้แฮงตะเบิ่งคักเลยช่วงนี้เขากำลัง
<laughs> เพราะว่าปิดวง
กำลังฮอตอยู่รายการฮอตอยู่ฮอตคนนั้นคนนี้
ตั้งแต่ข่าวว่าโอ้ยฝนตกตั้งปีเห็นมาเป็นตาดีแต่เนาะเลี้ยวมาฝนตกสนอก
อืม <chuckles>
ตกอยู่
ทางอุ้มบุญ
ว่าสิเขาว่างเขาเลยพามาหาเที่ยว
ใกล้เลาได้บ่ค่ะ อั่น ตัวนั้น
เจ้าเจ้าตัวนั้นมันใส่ใด
เดี๋ยวดิ
ใส่เอว
ใส่เอวครับใส่ใส่เอว
ไซซ์ L เอาให้ยายก็ได้ค่ะ พี่ผู้เอฟ
เออย่าย
ซีเลาอันนี้
เพิ่นมีแนวมาฝากเฮาก็ฝากเพิ่นคือกัน
<laughs> แลกกัน
เอา ใส่หยังกัน
คะ
เจ้าใส่ใส่หยัง
ของหนูไซซ์ S ค่ะ บ่เอาให้ยายก็ได้เลาใส่ไซซ์ L จ้ะ
อ้าวฝากเสื้อฝากไปฝากมา
ป๊า <laughs>
ขอบคุณค่
คือบ่เอาแขนสั้น
คร
ะ
มาให้เพิ่น
ับ
ฮะคือบ่เอาแขนสั้น
ค่ะ
แขนยังแขนสั่นแขนยาวกัน
ตัวนี้แขนยาวเอาแขนสั้นจังใส่ไปนั่นไปนี่ได้
อืม
เอ้า
นี่แขนยาวเลา
อ่า
เรา
เข้า
แขนยาว
ก็จะไปเฮ็ดหน้าใส่ผ้าอุ้มไปเฮ็ด
ป่า
ไป
หน้าเลย
ไปป้าไปเบิ่งไปป้าไปเก็บเห็ด
เออ <laughs> ไปเก็บเห็ดซั้นตั่ว <chuckles> จักหน่อยก็ไปเฝ้าป่า
เออหาแนวเลย
ไปหาจับโจร อั่น ลักหน่อไม้
เอาเปิดเบิ่งเสียอุ้มงามบ่
เออ ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
เออ ถอดเบิ่งเออนั่นเห็นบ่
เอายายเอาไปเบิ่งสิ มีของมาฝากนะ
เออ
เออ นี่ล่ะนี่ล่ะ เอาจั่งซี้ก็ได้ค่ะ นี่ล่ะ
อ่า
จั่งใส่ไปหั้นมานี่ได้นี่น่ะ
อ่า
อุ๊ย ตารักแท้
โอ้ตื่นใจ
หลานสิเอาใส่เบิ่ง
แม่ละใช่น้ำเด้อ
เออแม่หลังใจ
เออ
อีหลานบ่มีใส่หน่อยซ้ำ
ไปเลยเบิดทุกคนนั่นล่ะอืม
อืม
โอ๊ย เสื้อเลาหลายอยู่ดอกผู้นี้
เจ้าใส่เบิ่ง
ฮะ
เอ้าเจ้าใส่เบิ่ง
โอ้ขอยก็ได้ของฝากคือกันบ่แม่นใส่น้อยติมันหุ่นข่อย
<chuckles>
เพิ่นอัน
มันสิใส่ได้ติ
เบอร์ L ใส่ได้บ่
ได้
มันมีแต่เบอร์ L ได้อยู่
โอ้เบอร์ L ใส่ได้อยู่
ตัวใหญ่อยู่จ้ะมันเป็น
ได้ได้ เออ
L อั่น
ตัว
ไซซ์ผู้ชายแหม
เสียสาวหน่อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณ
<chuckles>
เพิ่นส่งหยังก็
แก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
แก้มสกาวเดือน
ซื้อยากแท้แก้มสกาวเดือนเอาไปเชี่ยว
แก้มตะกาวเดือน
แก้มสกาวเดือน
อาจจะเป็นอันนั้นดิ
เออเอาไปเชี่ยว
มันยาวน้ำเอาไปเที่ยว
เอาแต่เออเอาไปเชี่ยวเดี๋ยวมันยากอีกแหละ
ออฟฟิเชียล
<laughs> มันยากนำอันนี้ล่ะว่าติ
เขาบอกว่า
ดีใจหลาย
<chuckles>
ถึกแล้ว
ดีใจหลายเดี๋ยวมาขอมาหอดมาถึงกัน
ถ่ายรูปไงถ่ายรูปไง
เคยเห็นแต่
อือถ่ายรูปแหน่
ฮะ
เดี๋ยวเราถ่ายก่อนถ่ายแล้วไปถ่าย
<chuckles> อืม
เคยเห็นแต่น้ำอันนั้นนะน้ำ
แม่พอใจคือ
ใน
ยูทูบ
เจ้าคือเอาเครื่องส่งมานั่นแน่
YouTube แม่นบ่คะ
อารมณ์ดีตัว
อิหยังเกาะ
เครื่องหางไอ้ชุดหมอลำแบบนี้
เอาตอนนี้เขาปิดวงเขาสิมา
ชุดหมอล
เจ้าก็ออกมาแล้วตัวเนาะ
จังใดมาได้ เขาปิดวงแล้วช่วงนี้เขาพักวง
ำ <chuckles> ปิดวงแล้วอั่น รื้อซักเบิดแล้วจ้ะ
คือใส่ว่าอะไรวะ
เอ้า คือหันดากให้บัดนี้ อุ๊ย ตาตีดีเนาะดากแหม
ขี่บ่อยากขี่บ่
ว้าย ย้าน
เอ้ย
มามาพอ
<chuckles> ย้านมันโคลงเคลง
เจ้าเอาคุณนายมาให้จูงเบิ่ง
เออกูได้
ย่างน้ำคุณนายบ่
เออ
เอามีตังตังตัง
ใส่ละเออ
ไสล่ะ
เอาตังตัง
ทำงานเลยทำงานเลย
ตังตังมาทำงานเร็ว
เลา <chuckles> เลาไป อั่น เที่ยวมาเมื่อย
เออไปหาเห็ดคุณนายไปหาเห็ด
นี่นางออกไปหน่อยเลย
อืม
เราไปนอนอยู่ใส่บุญ
นอนอยู่ใต้บ้าน
พู้นย่างเข้าไปหลังห้องน้ำทางพู้น
แม่เอ๊ะแม่เอ๊ะ
เขาสิติดคุณนายติดนี่ตัง
มา
เด้อ อั่น ไทเรือนนั้น อั่น เขาเจ้า อั่น ตัวหนึ่ง อั่น เขาบ่ป้อนแล้วโวยวาย อั่น ดึกขี้ดินขี้หญ้า อั่น ใส่ผู้นั้นใส่ผู้นี้
พี่เดียนพี่เดียน
<laughs> เออ <chuckles> เออนั่น
เอาเอาเอาโอ้
<chuckles> <chuckles> เบิ่งน้องแหน่ล่ะ มันเห็นอิหยัง มันกินได้บ่ เอาให้มันดมเบิ่ง
ก็บ่ซื้อ
มีแต่แนวอยากได้มีสิมีโชคมีชัย
อืม
อืม
เดี๋ยวรอคุณนายก่อนนะคะคุณนาย
อีหลาหารจูงบ่ลูกโอ้จูงอันนั่นล่ะ
<chuckles>
จุงหมา
เพราะแม่นเพิ่นไปมักนอนอยู่ไสบุญ
เลาเมื่อย
อักนอนอยู่ไปเสียงนอนอยู่พ่อไปหาอยู่
เลาไปป่ามา เลาเมื่อยแล้วเลาว่า มื้อนี้ขอลาบ่ทำงานเด้อแม่ <laughs> เออ นั่น
ออกมานี่หลาจูงเด้อลูก
<chuckles> ตา
เออ
จูงให้ต่าง
ซังเนาะ
คุณนาย
เด้ออืม
คิดฮอดหมาอีด่างเราเนาะแม่
อืม
ลายนี้เลยรู้ความรู้ความเดะจ้าจนว่าเฒ่าตายนำ
แม่น ก็ยังว่าซั่นพ่อเบิ่งซิมัน
อ่า
รู้ความหลาย
อันนี้เอามาแต่ทางร้อยเอ็ดนี่
เพื่อน
นั่น
น่ะ
เอามาแต่ร้อยเอ็ด
เพื่อหมูด้วยนั่นก็คือ
กูจะความเด้
อยู่เกษตร
ลาจับ
อีหล่าจับเอา
คือเอา
โอ๊ย
อืม
เลา
จับจับเอามันมันละ
อืมจูงจูงรถ
จับเอาดีๆ
เออ
นี่จับเอาหมด
ขว้างใส่ดีดี
โอ้ยก็ออกอยู่อันพยัคฆ์
อันนี้นะอันนี้เด้อ
ก็ออกพยัคฆ์ค่ะ
เออ <chuckles> เออ นั่น สวัสดีค่ะแล้วนั่น
สวัสดีค่ะ
เฮ้ ว่าแต่สิได้กิน สวัสดีค่ะไวรัสแล้ว
บ่มีมือ
จักว่าถืออีหยังเอามาแม่ถือให้มันนั่นนะ
เออกันนั่น บ่เอาอัน
<laughs>
เออเอากล้วยไปให้พ่อ
นี่แม่อันกระโปรงมือนี่
เอากล้วยเหรอ เออ ๆ นั่น ๆ ๆ
โอ้ยากนำแนวกิน
เดี๋ยวจะเผาไปเด้อล่ำให้จักก่อนเด้อ
กระเป๋า
<laughs>
พ่อใหญ่อุ่นพ่อใหญ่อุ่นลำมักหมอลำคือกันเหรอนั่นเสียงเพลงเนี่ย
เออ เจ้าล่ำให้คอยฟังจักก่อนเด้อ
โอ้อยากฟังหมอลำอีกทีเดียวนี้
เอาหมอลำเขาปิดวงแล้วสิมาลำจังไดได้
ว้ายปากว่าปิดแล้วล่ะ
เออแม่ก็เล่านั่นล่ะ
<chuckles> ร้องยามใดก็ได้เด้อล่ะว่าติ
เนี่ยปากปิดไม่ร้องตัวไม่ได้กินข้าวตัว
ดีใจ
ปิดวงมันเกี่ยวได้ล่ะ
มาได้
อืม <chuckles> ก็แม่นนี่
มาได้ละ
ก็นี่ล่ะ เลาคู่กันตั่ว เลาไปป่ามาเลาเมื่อย
ย่างไปละ
พ่อเลาไปเอาเลามาเลาลาออกเลย <chuckles>
เออแต่แต่คุณยายยัง ยังหูว่าฝรั่งก็ได้มาจูง
อันจูงไปพุ่นนะลูกจูงไปพุ่น
นี่อ้อมไปนี่ก็ได้นี่ไปนี่ก่อนเอา
เฮ้ย ย่างอ้อมไปนี่
ไปไหนก็ไป
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นตั้งตั้งตั้งลุกลุกลุก
อะลุก
เมาย่านหมาย่านข้าง
ตั้งไปเล ย
เอาไปย่างไป
แต่ตีดากดี <laughs>
จูงไปเอาก้อนหมานั่นมาเลย
ไปไปเลยไปเลยผุนน้ำทางไปเลย
ที่แลน้ำหมาน่ะล่ะมันไปใส่ดอก
อืม
ไปทางไหนหมาไปทางไหนอีหลาดึงนะดึง
ไปกับไปนี่ละอ้อมไปนี่ละไปรถ
แล้วนี่มาหอด
อ้อมย่างอ้อม
มาหอดอุ้มบุญแล้วนี่ได้จูงคุณนายนี่
อีหลีมีเพื่อนเป็นหมาเนาะ ตาซังหลาย มันแล้วตัวใหญ่ มันแล้วอ้วนดี <laughs> เนี่ย <laughs> ก็เทิงจูงก็เทิงย้านหั้นแหม <laughs>
พี่อ้อม
จูง
ไปนี่
จูงช้าง
เห็นว่าจูงตังจูงมีตังก็สิได้อุ้มบุญ
<coughs> เออ นั่น
สิได้หอดมีโชคมีชัยพุ่น
<chuckles> เออ <laughs> คันแม่นคนก็สิส่ำกันนั่นล่ะนี่
ไปเลย
ก็สิกะส่ำอันอันเลย เด็กน้อยเนาะ
จะได้ก่อนอันนั้น
จ้า
อัน คืองามแท้
<laughs>
อุ้ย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 
แม่ดากมันแหมดากเป็นตาตีตาตี <laughs>
อุ้ยอุ้ย
คันแข้ว
มาหอดอุ้มบุญแล้วนี่เห็นบ่นี่ยายพามาหอดอุ้มบุญเลยยายก็เป็นเอฟซีเพิ่นว่า
<laughs>
อ๋อยายจูเมืองเชียวว่าว่าหมามันแลน้ำสร้างโอ้สร้างมันแลน้ำหมาน่ะ
ไอ้เสีย
<laughs>
ยายกับยายเราเบิ่งเนาะ
จะมาเบิ่งมาเบิ่งอาจจื่อฮอดเรือนได้
จำหอดเฮียนได้หอดทางเขาเองเอา
<laughs> คราวนี้ล่ะ <laughs> เพิ่นยังว่าอยู่ <chuckles>
เอาในคลิปกับหู
เออ พู้นน่ะ มีม
คันคัน
โอ้ แปลว่าเอาไว้ท่าเกาโดยเฉพาะ เอาไว้ท่าเกาโดย <chuckles>
เมื่อยมาหาเห็ด
คุณนายไปหาเห็ด
เอ้ย พู้นมีแรงหลาย เออ เอา เออ
เอิ้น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 ทางทางทาง
<chuckles> เออ นี่ อร่อย เออนั่น
ทางทางทาง
ตังเมื่อยแล้วบาด
ทาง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 
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว อันนั้นมันหญ้ารึแม่นอ้อยจ้า
ทางทางใส่ทาง
หญ้าค่ะหญ้าในเปีย
ทาง
อืม หญ้าเนเปีย โอ้ นี่บ่ว่าหญ้าเนเปียอิหยังนั่น
จ้าหญ้าในเปียปลูกให้งัวก็ได้ให้ช้างก็ได้
เอาแม่พะยางเบิ่งแม่พะยางเบิ่ง
อืม เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ